โอ้แม่มานู่นแล้ว วันนี้สิบ เจ็ด ไม่ใช่สิ สิบแปดแล้ว เงียบเหงาไหมเด็กน้อยนู่น อุ้ยคนนี้ใคร คนนี้ใครเอ่ยกินอะไรอ่ะ ใส่รองเท้าก่อนลูก เฮ้ย นี่รองเท้าเขาคู่นี้บัวครับใส่รองเท้าก่อนครับนี่ ชึบ ดูเรื่องดีเกินนะ ครับ สิบแปดมกราคม โอเคไม่หรอกแค่จะบอกว่า เงียบเหงาดี สิบล้อวิ่งทุกวัน กับลุงเฉย สวัสดีครับ ฐานใบบัว นี่แหละ ลานเลิฟ ขวบสี่ เดือน